สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ แล้วก็ วี ไอ พี เนาะ ประจำวันที่ เก้า มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สาม สามห้า สามหก สามแปด นะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด เด้อ สามหกศูนย์ ห้าแปดสอง สามห้าหก ห้าหกแปด เนาะ จับคู่ก็ สามหกหกสาม ห้าแปดแปดห้า สามห้าห้าสาม หกแปดแปดหก แล้วก็ไขว้เอานะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ นิเคอิกับห้างเส็งมาแนวทางเดียวกันเด้อ ต่อไปบ่าย หนึ่งกับสี่ เจ็ดกับศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ด หกสี่ศูนย์ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะ บ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายนะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เฮงๆปังๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ